ความคืบหน้าล่าสุดคดีน้องชมพู่ เอาแล้ว หลอกคนทั้งประเทศแอ๋มบอก โดนตำรวจลบข้อมูลที่แท้ เป็นหลานน้าเสริม จากกรณีน้องชมพู่ อายุ 3 ขวบที่สูญหายจากบ้านพัก อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคมเป็นต้นมา จนไปพบเป็นศพอยู่กลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟ ขณะที่ตำรวจตอนนี้กำลังเร่งหาหลักฐาน โดยมีตัวละครโผล่เพิ่มขึ้นมาทุกวัน แต่อย่างไรก็ตามก็คงจะต้องรอทางตำรวจสรุปคดีออกมาอีกครั้งนั่นเอง ล่าสุดเพจดังอย่างอย่าหาทำได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับความลับของแอ๋ม คนข้างบ้านน้องชมพู่ที่ไม่เคยมีใครรู้ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็หากหลายคนจำได้ จะเห็นว่าแอ๋มเคยบอกกับนักข่าวว่าโดนตำรวจลบมือถือออกจากข้อมูลจนหมดเกลี้ยง โดยเพจดังกล่าวได้โพสต์ข้อความระบุว่า ก็แบบไปสาระแนปลอมเป็นหนูจนรู้มาว่าแอ๋มเป็นหลานผู้ช่วยนี่นา ธรรมดาแหละที่จะช่วยกันเป็นพยาน พอรู้มาว่าเป็นน้าหลานกันนึกไปถึงตอนบอกว่าตำรวจลูบหลังลบข้อมูลมือถือให้ พูดความจริงคง แกงหม้อเบ้อเริ่มเลยแหละ หลงเชื่อใจหลงสงสารแล้วคนอื่นสละเรือกันหมด เมียแอ๋มยังยืนยันเป็นพยานให้อนามัยไม่หนีไปไหน ฮ่าฮ่าฮ่า อีพวกทำงานเป็นทีมระวังจะไม่มีเงาหัวนะ แฮชแท็ก แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ ใครอยากสละเรือ ทักมาส่วนตัวที่เพจได้เลยนะสัญญา จะช่วยแบบเงียบๆ โดยชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่า แกงแกงรวมกันไปหม้อใหญ่เลยงานนี้ หมู่บ้านนี้จะเหลือสักกี่คนที่เชื่อได้ สงสัยแต่แรกแล้ววันเกิดเหตุทำไมตำรวจต้องลบเบอร์โทรศัพท์ทิ้ง ยังมีช่างอีก2คนพบรอยเท้าน้องอีกคนไม่ให้ปากคำ วันเกิดเหตุช่างมาทำตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกา สุดยอดค่ะแอด นี่ก็สงสัยว่าตำรวจชุดก่อนลบข้อมูลจากโทรศัพท์บางส่วนของแอมทำไม แอดขุดขุดมันอีก เดี๋ยวนะครับ ผมขอเสนอนิดนึงจำกันได้ไหมครับ จากเรื่องโทรศัพท์แอมที่มีข่าวว่าตำรวจเอาไปตรวจ ก็คือตำรวจในพื้นที่แล้วทำหน้าจอแตกพังและลบข้อมูล เป็นไปได้ไหมว่าเป็นการสลับเปลี่ยนเครื่อง เครื่องถูกเปลี่ยน หาเครื่องเก่าๆรุ่นเดียวกันมาแทนให้ ตำรวจจะต้องรักษาวัตถุพยานที่เอามาตรวจสอบอย่างดีสิ ถามว่าเพื่ออะไร แล้วก็จำกันได้ไหมที่แม่ชมพู่บอกกับนักข่าว โทรศัพท์แม่เปลี่ยนใหม่แล้วเครื่องเดิมล่ะ แม่บอกว่าให้โตไปตั้งแต่วันแรกๆ โทรศัพท์2เครื่องนี้น่าจะมีอะไรสัมพันธ์กันหรือเปล่านะ มิน่าล่ะ สาวิตรีเป็นเดือดเป็นร้อนว่าต้องไปขอโทษแอ๋มแทนลุงพล ที่ลุงพลเอ่ยว่าคนชื่อแอ๋มบลาบลาบลาแต่มันคนละแอ๋มที่เอ่ยถึง ตำรวจจะไม่มีส่วนได้ไงทำงานแบบรู้ตลอดเขาจะเช็คอะไรแล้วชิงทำลายหลักฐานแหมน่าโดนสอบทั้งคนในเครื่องแบบรู้เห็นเอาให้หนักเขาให้มาทำหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยไม่ใช่เอาหน้าที่การงานมาทำเรื่องแบบนี้ช่วยพวกพ้อง ว่าละคนอะไรจะเห็นชัดขนาดนั้น700 เมตรก็ยังรู้เลย ชื่อนี้ใช่ไหมที่สาวิตรีบีบให้ลุงพลไปขอขมา พอลุงพลไม่ไปอีแม่สาวิตรีก็ไปขอขมาซะเอง ตอนแรกก็สงสารกับแอบชมว่าเก่งกล้าบอกว่าตำรวจเตะขาอะไรประมาณนี้ ไม่ได้ดูตัวเองเลยว่าตัวพองไปหมดละร้อนจ้า
นรินทร์ผวาถูกจับคดีชมพู่ หิ้วหลักฐานแจ้งเอาผิดคนกล่าวหาอนาจารเด็ก เมื่อวันที่ 25 สิงหาคมที่สภ.กกตูม พบว่านายนรินทร์ เชื้อคมตา ผู้ต้องหาในคดีกระทำอนาจารหลานตัวเองและนางชนาภาเชื้อคมตาภรรยา ได้เดินทางมาเพื่อขอยื่นเอกสารคำร้องและพยานหลักฐานให้แก่พนักงานสอบสวนในคดี รวมทั้งมีเจตนามายื่นเอกสารให้กับหัวหน้าสถานีตำรวจ นอกจากนี้ยังจะส่งหนังสือพร้อมหลักฐานทั้งหมดนี้ไปยังคณะกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน เนติบัณฑิตยสภา ในพระบรมราชูปถัมภ์ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา โดยเอกสารสำหรับ 4 หน่วยงานข้างต้นจะส่งไปรษณีย์ไป รวมทั้งหมดเอกสารที่ทำขึ้น 6 ฉบับ โดยช่วงเวลา 16 นาฬิกานายนรินทร์และนางชนาภาเดินทางมาที่สภ.กกตูมได้จัดเรียงเอกสารหลักฐาน 5 ชิ้น มอบให้พนักงานสอบสวนได้แก่ 1. บันทึกการเรียนของโรงเรียนบ้านกกตูม 2. ภาพถ่ายของเด็กหญิงบีนามสมมุติ ผู้เสียหายขณะอยู่ในโรงเรียนในวันที่เกิดเหตุ 3. สำเนาใบรับรองแพทย์ 4. บันทึกข้อความของโรงเรียน ยืนยันมีการจ่ายเงินค่าทำขวัญจากผู้ปกครองเด็กชายเอนามสมมุติ และ 5. บันทึกวิดีโอเวลาเลิกเรียนของโรงเรียนบ้านกกตูม เห็นเด็กหญิงบีนามสมมุติผู้เสียหายเดินต่อแถวเพื่อกลับบ้าน โดยนายนรินทร์และนางชนาภาได้นำเอกสารทั้งหมดเดินเข้าไปที่สภ.กกตูม โดยมีพันตำรวจโทสุริยา นพกันกำแหง สารวัตรใหญ่ สภ.กกตูม และพันตำรวจตรีธนการ พระสุมาศ พนักงานสอบสวนเจ้าของคดี เป็นผู้รับเอกสารไว้ จากนั้นนายนรินทร์และครอบครัวได้เข้าไปสอบปากคำเพิ่มเติมในห้องสอบสวน พนักงานสอบสวนได้พูดคุยเพิ่มเติมเบื้องต้นระบุว่า ขณะนี้ได้มีความเห็นส่งไปยังพนักงานอัยการแล้ว ทำให้ขณะนี้ไม่สามารถสอบปากคำอะไรเพิ่มเติมได้ จึงต้องรอไปยื่นเอกสารต่อพนักงานอัยการจังหวัดในวันที่ 26 สิงหาคม โดยครั้งนี้พนักงานสอบสวนได้ให้นายนรินทร์ลงบันทึกประจำวันไว้ เพื่อเป็นหลักฐานว่า ขณะนี้ผู้ต้องหาได้มายื่นเอกสารแล้ว หลังจากนั้นนายนรินทร์และนางชนาภาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ ระบุว่า วันนี้ตนเองตั้งใจมายื่นพยานหลักฐานเพิ่มเติมในคดีอนาจารเด็กที่ผ่านมาหลักฐาน 5 อย่างนี้ตนเองเคยยื่นผ่านทนายความ ซึ่งไม่ทราบว่ามีการยื่นให้พนักงานสอบสวนหรือไม่ ส่วนตัวตอนแรกไม่ทันตั้งตัวในการเตรียมหลักฐานในส่วนที่ยื่นไปกับอัยการ มีเพียงคำว่าปฏิเสธที่ตนได้ให้การไว้เท่านั้น ไม่มีหลักฐานอื่นๆแต่อย่างใด ตนรู้สึกว่าตนไม่ได้รับความเป็นธรรม ตนเองพูดไม่ถูกว่ากลัวหรือไม่ที่อาจจะตกเป็นผู้ต้องหาคดีชมพู่ เบื้องต้นมาเจอที่ปรึกษากฎหมายท่านนี้ จึงได้ข้อมูลว่าสามารถยื่นหลักฐานเช่นนี้ได้ หากปล่อยเรื่องนี้ไปเรื่อยๆ ยอมรับว่าตนเองต้องเดือดร้อนแน่นอน หากติดคุก ลูกๆ2คนต้องออกจากโรงเรียน เพราะต้องใช้เงิน ตนยืนยันว่าตนบริสุทธิ์ ตนเองไม่ได้ก่อเหตุ ตั้งแต่มีคดีมาตนเองก็เครียด นอนไม่หลับ ทั้งนี้ครอบครัวตนมีปัญหาที่สุดก็คือเรื่องเงินในการสู้คดี ตอนนี้ก็หมดเงินไปเกือบ100,000 บาท ทั้งๆที่ตนเองไม่ได้ทำ ตนเองก็คิดว่าเรื่องที่ตนเองไม่ได้ทำ ทำไมครอบครัวต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ เปิดปากคนกกอก อักษรย่อสอเสือไม่หวั่นโดนจับ คดีชมพู่ ขำจะมาจับอะไรตอนนี้ เมื่อวันที่ 25 สิงหาคมทีมข่าวอมรินทร์ได้ไปพูดคุยกับนายสหรัฐ ช่างประปาหมู่บ้านกกอก ซึ่งชื่อจริงของเจ้าตัวมีอักษรสอเสือนำหน้าชื่อ โดยเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ตนก็เคยได้ยินเรื่องที่ว่าจะออกหมายจับคนที่มีชื่อย่อสอเสือและต่อเต่า ซึ่งตนก็ไม่ได้กังวลอะไร ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ตนก็ไม่มั่นใจว่าข่าวดังกล่าว ออกมาจากทางตำรวจจริงๆหรือสื่อเป็นคนนำมาเสนอเอง ส่วนตัวคิดว่าข่าวนี้ไม่ได้มาจากตำรวจ เพราะถ้าเรื่องนี้หลุดออกมาจากตำรวจจริงๆ ก็คงจะมีการจับคนร้ายไปตั้งนานแล้ว โดยบุคคลที่เกี่ยวข้องกับอักษรย่อสอเสือก็คือสาวิตรีแม่น้องชมพู่ เสริมน้าชมพู่ สมพรป้าชมพู่ และสมควรยายชมพู่ ส่วนต่อเต่า ก็คือนรินทร์หรือน้าแตน้าชมพู่ จุไรพร ต่ายน้าชมพู่ และสมพร ป้าแตนป้าชมพู่ ทั้งนี้จากที่ตำรวจเคยอยู่ในพื้นที่ตนก็เริ่มเห็นตำรวจอยู่ในพื้นที่ลดน้อยลง ตนคิดว่าตำรวจคงจะไปทำงานหาหลักฐานในพื้นที่อื่นๆ จึงตอบไม่ได้ว่าตำรวจจะมีการจับใครในเร็วๆนี้หรือไม่ นายสหรัฐยังกล่าวอีกว่าคดีนี้ผ่านมากว่า 100 วันแล้ว แต่ก็ยังจับใครไม่ได้ ตนมองว่าคดีนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว ถ้าตำรวจมีหลักฐานครบก็คงจะออกหมายจับคนร้ายไปแล้ว ซึ่งตนคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็อาจจะมีการพักคดีหรือไม่ อย่างไรก็ตามตนไม่เคยคิดอะไร เรื่องที่คนมาสงสัยตน เพราะที่ผ่านมาก็ทำตัวสบายๆมาตลอด ถ้าเกิดว่าสงสัยตนจริงๆ ตำรวจก็คงคุมตัวไปสอบปากคำแล้ว และล่าสุดตำรวจก็ไม่ได้มาพูดคุยหรือขออะไรเพิ่มเติม แต่หากจะมีการสอบสวนใน ใหม่ทั้งระบบ ตนก็ยินดีให้ความร่วมมือ สำหรับคนในหมู่บ้านที่พบว่ามีอักษรย่อสอเสือได้แก่ 1 นายสหรัฐ ช่างประปาหมู่บ้าน 2 นายสมบัติ คนพบศพคนแรก 3 นายสมคิด เคยถูกจับคดียาเสพติดและ 4 นางสายสมร ภรรยาคนพบรอยเท้า โดยทีมข่าวได้ไปพูดคุยกับนายสมบัติอวนวัง ชาวบ้านกกอกให้ข้อมูลว่า ในส่วนของเรื่องพักคดีนั้นก็แล้วแต่ดุลพินิจของตำรวจ ตนเป็นเพียงชาวบ้านก็ตัดสินใจอะไรแทนเขาไม่ได้ เพราะตนไม่รู้เรื่องอะไร ซึ่งการพักคดีหรือทำคดีต่อก็ไม่ได้มีผลกระทบกับตน ในกรณีที่มีข่าวอักษรย่อสอเสือนั้น ตนไม่ตกใจอะไรเพราะปกติ ข่าวอักษรย่อก็มีมาตลอดเวลา ซึ่งตนไม่มีความกังวลอะไร เพราะที่ผ่านมาก็ใช้ชีวิตตามปกติอยู่แล้ว ในขณะที่นายนรินทร์หรือน้าแต่ น้าของน้องชมพู่บอกว่าไม่วิตกกังวลว่าหวยจะมาออกที่ผม ขอให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงาน